บ้าดินายอยู่ พวกมันหนาเน่าตัว โอ้ยสัตว์สงวนหนาอยู่ว่าสั่นกูไปกินหาปักกูเลย
หนังเป็นสีเนาะ
เรื่องหมาดิ หมาไปยังไงบ้าง
เดี๋ยวท่านไป
แพ้เบิดปี
รอบไหมมันเพิ่งจะครึ่ง
เอาผมแพ้นะครับ
ได้
มา
ทำอะไร
เอาให้ครบห้า ทาแป้งดีกว่า
คุณค่อยๆดึงนะ
ทาแป้งดีกว่า
แม่ผมอยากเสียว
โอ้ได้
เอาผมคุณได้ไหมมันเจ็บว่ะ
เอาทำไม
คุณเสียสละหน่อย
เนี่ยคุณลองหันไปทางนู้นก็พอ
เดี๋ยวไอ้เพิ่งผู้หญิงกับผู้ชายมันดึงยากนะของคุณผู้หญิงมันดึงง่ายไง
เอาทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่แทน
โอ้มันเสียวเลยวะ
หิวอ่ะ
มันเสียวเลยวะ
ขี้หูออกสักแล้ว
มันบ่เสียวได้ไปเอาอย่างนั้นผมขอดึงหน่อย
โอ้ยเดี๋ยว
ขอดึง
เบิดสองเสียงแล้วโอ้ย
เดี๋ยว อันนึงนะ อันนึงนะนางฟ้า
เดี๋ยวเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิ
เอาดู
แป๊บนึงนะนางฟ้าของเขา
อย่าดึงออกแห้งเด้อ
ครับเอาหมวกออกดู
พอไปเลยเครื่องผมเสีย
มันจะดึงหลายสิ่งมันจะเจ็บอยู่นะ
ก็ดึงออกมันจะเหลือที่
น่ะหายกัน
โอ้
พวกยากหลาย หนึ่ง สอง
เออ
โอ้ขาดวะเอาได้เยอะเลยโย ไปทำให้มันเสียวที่สุดเลยนะ
มัน ว่าหัวเราจนเหนื่อยไหม
โอ้รอตัวกวงเย็นไปบอกไปทั่วครับ เอาไหมเอาไหม
มา คุณพอครับคุณแพ้ครับ
เราเอางี้นะเรา คุณก็มีเสียสละหน่อยสิ
ไม่
ทำสองคนเลย
ไม่
เอามันเข่าเลย
ว้าวไป สบาย
ว่าเข่าว่าเข่า
โอ้ย
แทงอยู่ไหนแทงว่าเข่านี่
เอาเงินแทงไง
แทงดีๆแทงดีๆ
โอ้ตันหรือเปล่า
โอ้ยคุณแทงไม่เป็นป่ะมาผมแทงให้ แทงมาวิ่งอาชีพป่ะ บ่เข่าบ่เข่า
โอ้ยมันกำลังงัดไปอยู่เห็นมั้ยเนี่ย
มันคือออนเนี่ย
เอามึงบุกปืนดิล่ะ
มานี่มานี่มานี่คุณแม่งอ่อนป่ะ มันอ่อนมาผมทำให้ นะผมแทงเอง มา ทุกคนดูนะครับทุกคนดูกำลังจะแทงไป
เฮ้ย
อันนี้แทงหมูแทงหมู
ฝนหัวครับฝนหัว
ดูสิดูสิ ดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สิ ไฟล์เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรสีห้องอีกตัว
เมียวล่มเมียวล่มเมียวล่ม ปูดังแกแกใช่ป่ะ ลองร้องขึ้นมาสักหน่อยสิ
เออ
ลองโอ้เออ ลองร้องสักหน่อยร้องสักหน่อย
แกหูสิแตกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
โอ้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 
แกหูสิแตกแล้ว
เดี๋ยวชอบแล้วชอบแล้ว
บ่ ลองข้อเป็นยังไงก็หือ
นี่คือเอาตรงนะพี่จบเกมแล้วนะครับผมแพ้แต่ว่าความการมีอิทธิพลของผมมันก็ทำให้ผมทำโทษเขาได้ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันเกมเราจบแล้วเข้าพิธี
สบาย
อุ้ย
เป็นเกมของพี่แล้วทีนี้
คือเดี๋ยวเราพาพวกพี่ FC เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราถ่ายพี่ FC บ้างกันแล้วกันเพื่อที่เรา
ใช่ครับ เดี๋ยว
จะแจกของรางวัล
ใช่
กติกามีอยู่ว่านุ๊กปายจะวาดรูป
ใช่ครับ
ใส่ตัวนี้
ใช่ไว้บอกของเรา
ใช่ครับนุ๊กปายจะวาดรูปใครตอบถูกคนแรก นะครับผมและก็เป็นคนที่ TikTok อ่ะเขาส่งข้อความไปก็ เป็นคนที่ร่วมโหวตให้กับพวกเราแล้วก็
ไม่ ใช่ เดี๋ยวเรา จะเช็คสิทธิ์โดย
ใช่
ว่าพี่เคยร่วมโหวตใช่ครับผม
ร่วมโหวตไหม ก็จะร่วมโหวต TikTok เขาก็จะส่งมาคนนั้นก็ถ้าเกิดตอบถูกคนแรกจะได้รับทองคำมูลค่า1
ครับผม
บาทไปครอบครอง
1 บาทครับผม ใช่ครับ นี่
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะวาดเราจะวาดประมาณ
รูป
ทั้งหมด5รูป
ใช่ครับ
5 รูป5หมวด
ใช่ครับเดี๋ยวเรามีเวลา
ทาง TikTok จะส่งข้อความไปอีกครั้งว่าเป็นผู้โชคดี ถ้าเกิดใครตอบถูกนะ
ใช่ เดี๋ยวทวนอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ
โอเคทวน
คือนุกกับปายจะเป็นคนวาดรูปให้พี่ๆ
ครับ
FC ทายนะครับใครตอบถูกเป็นคนแรกทาง TikTok จะ ส่ง SMS ไป
ครับ
โดยทาง TikTok เราจะเช็คก่อนว่าพี่เคยร่วมโหวตกับนุกปายไหมโดยการโหวต
ใช่
รอบก่อนของอีสานไอดอลนะครับ
ใช่ถ้าเกิดเขาร่วมโหวต TikTok เขาก็จะส่งข้อความมาว่าคุณมีสิทธิ์นะอะไรประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับโดยทาง TikTok ก็จะเช็คก่อนว่าพี่ได้ร่วมโหวตไหมถ้าพี่ร่วมโหวตก็คือ พี่ก็จะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลไปนะ
ครับทองคำมูลค่า1 บาทเราจะวาดรูปทั้งหมด5รูปแล้วให้พี่ๆ
1 บาท
FC นะครับผม ร่วม ทวยมา
ทายครับ
ร่วมทายมาใครที่ทายถูกคนแรกเดี๋ยวทาง TikTok เขาจะไปเช็คแล้วเขาจะไปตรวจสอบ
ครับผม มีเวลาวาดอยู่ประมาณ5
อั
วินาที
นนี้เอารูปแรกผมให้คุณวาดก่อน
โอ้ยหลุดที่สองมันไงอุ้ย
โอเค
โอเคมา
เริ่มวาดอันนี้จะเป็นหมวดอาหารเอาหมวดอาหารก่อน หมวดอาหารนะครับคุณจะไปวาดง่ายเลยนะ คุณวาดง่ายเลยนะ ถูกแล้วครับ เป็นหมวดอาหารนะครับพี่ FC เตรียมตัว กดโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เตรียมตัวตอบนะฮะคนที่จะได้รับทองคำมูลค่า1 บาท ก็คือคนที่ตอบถูกคนแรกนะครับ หมวดอาหารนะคิดไว้รอเลยว่าเราจะ ทายอะไร ผักนี้ผักนี้
ว่า
หมวดอาหารนะครับเตรียมตัวนะเตรียมตัวเดี๋ยวผมดูก่อนคุณว่าไปนะ เพราะท่านนี่เจ้าจะมาตอบไหม ปลาทูสัน จะมาตอบดิ
คือหูเลย
จะมาตอบ
คือหูเลยเนี่ย
มึงจะกระทบทำไม
จะมาตอบจะมาตอบ
อ่ะ เหรอ ไปยัง อ่ะพอไปยัง
เราจะจับเวลา กี่นาทีพี่
10 วินาทีก็พอให้ดูลูก
อ่ะ10 วินาทีเดี๋ยวผมนับเอง
โอเค พร้อมหรือยังครับ
เอาครัวไปใกล้ๆ เดี๋ยวผมนับ
ได้
3 2 1หมดอาหารนะครับเริ่ม10ไปใกล้ 9 8
พี่จะตอบได้ไหมเนี่ย
7
มีคนตอบถูกแล้ว
6 5 4
รายชื่อแรกก่อน
3 2 1หมดครับ
หมดครับ เดี๋ยวให้ทางทีมงานเลยนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเราชะลอแป๊บนึงเราเพื่อที่เราจะเตรียมตัวจะวาดต่อนะครับ
ครับผม
หมดอาหารผ่านไปแล้วนะฮะเมื่อกี้นะฮะหมดอาหารผ่านไปแล้วแล้วก็ได้ยิน พี่ทีมงานบอกว่ามีคนตอบถูกแล้วด้วย
ก็มีคนตอบพิซซ่าน่ะ ตอบเด้ง
จะไปว่าเขา
เอ๊ะ
ก็วาดขึ้น
มันเด็กของความมันเด็ก
มีคนตอบถูกแล้วด้วยนะครับผมยินดีล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะครับแต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่ามันเป็นแค่ข้อแรกนะฮะเรามีอีก4ข้อนะครับที่ทุกคน
เขาน่าจะตอบถูกแค่คนเดียวแล้วที่เหลือตอบไม่ถูกเลยนะเนี่ย
ต้องตอบถูก เป็นไงเขาตอบว่าไงบ้างไหนอ่านดิ
ต้มยำไก่
แม่งหัวต้มยำ
พิซซ่าข้าวผัดกุ้ง ซอยจุ เอาละข้าวต้มกุ้ง โอ้ส่วนมากก็พิซซ่าครับ
กุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำปลา
หมูกระทะก็มา
หมูกระทะโอ้มากเบิดเนาะ
เดี๋ยวให้พี่ๆทางทีมงานนะครับ ครับผู้โชคดีไปครับ สองเลยครับเป็นหมวดของใช้นะครับเดี๋ยวให้คุณ
แต่เป็นการ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บนึง
อ๋อได้
ลบก่อนคุยเขาก่อนนะครับ
อันนี้คือคน
ก็ตอบเข้ามาเยอะมากเลยนะ
ใช่
ตอบเข้ามาเยอะมากเลย
โอ้ปวด แซลมอนดองนะ
คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงตอบมาเยอะ
ทำไม
เนี่ย FC ทำไมเขาถึงมาดูเยอะแล้วก็ตอบมาเยอะ เอาเงินก็ซื้อคอนหมดแล้วไง
อ๋อ
เอาเงินอยากได้ทองไปซื้อคอนอีกไปขายซื้อทอง
อ๋อ เกี่ยวกับกุ้ง
กุ้งจ้อมกับมี่เนาะ กุ้งจ้อมกับมี่กุ้งแกง
ว่าเราแช่บูกันมากอ่ะ โอ้
เฮ้ย
มีคนถูกแล้วนะครับมีคนถูกแล้ว
คุยบ่อยแล้วน้ำลายหกยืดหมดเลยเช็ดออกน้อย เอาไว้มันลืม
นัดกันมาเยอะ
ได้
หมูกระทะ
โอ้38,000อะ
สวัสดีครับ
เกือบ 40,000สวัสดี
ผัดก้อนคำเอาละ
พี่ๆเกือบ 40,000ทุกคนนะครับผม
เอาละ
โอ้ มี หลายเมนูที่พี่ๆต่างคนต่างที่จะเดา การวาดรูปล้านปีไป ผมก็เดาไม่ถูก
เฮ้ยทีนี้พี่เขาถูกไง
มันขึ้นอยู่กับดวงและวาสนาดวงชะตา
นี่ยินดีด้วยกับคุณ
แอม
แอม
ใช่ไหมพี่
แอมเอินอัน แอมอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นชื่อ TikTok ใช่ไหมพี่
ใช่
แอมเอิญอันใช่ไหมอ่านออกมาน้องคุณน้องมาเนี่ยอ่านที่พี่
แอม แอม เอิญอุ้มอุ้มอุ้ม
แอมเอิญอุ๋ม
แอมเอิน
อันนี้คือชื่อ TikTok ของพี่ที่โชคดีใช่ไหมคุณ
ใช่
ใช่ครับ
แอมคุณ แอมแอมเอิญอุ๋ม ยินดีด้วยนะครับผมที่ตอบถูกนะครับเป็นผมตอบไม่ถูก
เฮ้ยผมเนี่ย professional การวาดรูปนะ
อันนี้เราเฉลยได้ไหมข้อแรกหรือว่ายัง
เฉลยได้
ข้อแรกคือกุ้งแช่น้ำปลาครับผมโอ้
เย้
แต่ถ้าเกิดไม่ไปใส่หนวดจะง่ายกว่านี้นะเพราะมันไม่ใส่หนวดเมื่อกี้ไง คือเผากุ้งไม่เป็น ก่อนทำเป็นก็เลยเผาดีกว่าแช่น้ำปลา
ไม่เขาเป็นกุ้งสด
อ่ะหมด ที่สอง
นี้คนนี้นะครับคนนี้นะ
คนนี้เหรอ คนนี้แคปไว้หน่อยแคปไว้หน่อยนี่พี่เขาดูพี่คนนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องรอเช็ค
เดี๋ยวรอเช็คอีกหนึ่งครั้งนะครับ
เดี๋ยว อันนี้คือคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะรอเช็คอีกทีเพื่อความแน่ใจเพราะว่าต้องมีต้องได้ร่วมเล่นเกมกับพวกเราครั้งก่อนด้วย มา
ได้ครับมาไป
หมด
หมวดที่สองหมวดของใช้นะครับเย้มาดูกันสิครับว่าคุณนุ๊กธนดลจะวาดอะไรเอ่ย โคตรง่ายอ่ะ โอ้ ออกมาเป็นอะไรเนี่ยเอาละ
ง่ายมาก
ง่ายครับ ว้าที่สองบอกยากทีนี้ ที่สามบอกยากอ่ะ
ว่าไงได้ไป ว่าไงเนี่ยมันเป็นอย่างอื่นเลย
เออวาดเลยพี่ดา
คนคิดนะ คนคิดว่าเป็นอย่างอื่นเลย
อะไรมันคลาสสิกเลยสิ ก็หมวดที่สองนะครับหมวดของใช้นะครับเดี๋ยวทวนคำถามอีกทีนะครับทวนเกมของเราอีกทีจะให้นุกและปายวาดรูปให้พี่ๆทายนะครับว่านุกและปายวาดรูปอะไรนะครับโดยใครตอบถูกเป็นคนแรกที่ทาง TikTok เคยเป็นคนแรกและเป็นคนที่ทาง TikTok เคยส่งข้อความแจ้งว่ามีสิทธิ์ก็รับไปเลยนะครับทอง1 บาทครับผม โอเคคุณนุ๊กธนดลวาดเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับเอาไป
มีเวลา10 วินาทีนะครับในการดูรูปแล้วก็ตอบคำถามมานะครับ
ครับ
เดี๋ยว นับ1 2 3ไปครับ1 8 9 10เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณเสียงหน่อยครับสัญญาณเสียงกับภาพชัดไหมเนาะชัดไหม
โอเคครับ เดี๋ยวเช็คสัญญาณเสียงก่อน
เสียงกับภาพชัดไหมเอ่ย
ตอนนี้ยังได้ยินเสียงอยู่ไหมครับผม โอ้มีเยอะมากไมค์คอมลำโพงไดนาโม <laughs> ตอนนี้ยังได้ยินเสียงอยู่ไหมครับ
มันไม่เหมือนอะไรเลยมันเหมือนอะไรสักอย่าง มีมิกด้วย
อ๋อได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่นะคะโอเคครับ
ได้ยินอยู่ครับ
ได้รางวัล ได้ชื่อผู้โชคดีมาแล้วนะครับมีคนตอบถูกแล้วครับ
อันนี้คือเราจะเอาคนแรกเท่านั้นนะครับผมที่ตอบถูกนะ คนแรกที่ตอบถูกนะครับผม
นี่ได้คนแรกที่ตอบถูกแล้วนะครับคุณ
คือปาง
บาง STD นี่คนที่สองนะครับ
ชื่อ TikTok นะครับคุณปาง STD นะครับนี่เราได้แล้วนะครับผมยินดีกับคุณปางด้วยนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาแจ้ง เขาแจ้งชื่อ ผิด แจ้งชื่อผิด
โอ้แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับผม
ผิดพลาดทางระบบ process ของเรา
โอ้ process ครับ process
ใช่ใช่ใช่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อย่าพึ่งนะครับคุณปางใจเย็น ไปคอยซะหน่อย
คุณปังทาด้วยเหรอ
นะครับผมก็เป็นกิจกรรมดีๆจากทาง TikTok นะครับแจกทองคำมูลค่า1
TikTok ครับ ก็
บาทนะครับผม
ครับผมก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตเลยนะครับทางโหวตทางอีสานไอดอลนะครับกับทาง TikTok ทำให้
ใช่ครับ ใช่ ไม่
เราทั้งสองคน
เราสองคนก็ไป
ใช่มียอดโหวตเยอะที่สุดในหมวดของศิลปินเลยครับเอาละ
ครับ
นอกจากจะเปลี่ยนคุณปังเปลี่ยนคุณปังออกไปเลยครับคุณแจ้
แม่งมาดิผมขอโทษนะคุณปังผมขอโทษนะครับ โอเคซิตป่ะ
เคอะไรนะ
LMO
LMO อโม
โอ้ตายแล้ว
ไอโม
ไอโม
LMO.OKIZ ถ้าเป็นผมอ่านสไตล์ผมอโมอาเคซิต อ่านสิ
ไอโมไอโม
ไอโมโอคิด
ไอโม โอคิดโอ้ผมอ่านใกล้เคียงอยู่ครับ
คนนี้ครับคนนี้
สมกับโจโมหงอยู่
ไอโมโอคิด
นี่คุณไอโมโอคิดนะครับผมก็คุณปางอย่าเสียใจนะครับผมเดี๋ยวข้อต่อไปมี
มี
อันนี้เราได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมรัวๆเข้ามาครับรัวๆเข้ามาได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหม ไอ พี่นัทเปิดฟังเสียง ข้อต่อไปนะครับผมจะเป็นหมวดสัตว์ หมวดสัตว์นะครับ
เอ้ย
นี่โอเคครับพี่
ปากกา
มันไอ้
อีปากกา
นี่
เอาเป็นของเราอีกแล้ว
เป็นหมวดสัตว์นะครับหมวดสัตว์เตรียมตัวพิมพ์ได้นะครับหมวดสัตว์ อ่ะ3 2 1เริ่มครับหมวดสัตว์ครับเตรียมตัวพิมพ์ครับเดาใจไปไปถูกหรือเปล่าว่าไปไปเขา จะวาดสัตว์อะไรนะครับเป็นหมวดสัตว์เป็นหมวดสัตว์นะครับอาจจะเป็นสัตว์ที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดนะฮะก็ลองเดาๆกันดูนะครับผม อุ้ย โอ้ มาปิดปูทำไมเนี่ย
มันจะมีปีก
นะครับ เป็นอาจจะอันนี้ผมจะเดาให้นะ จะอาจจะเป็นสัตว์ที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าไปจะว่าลองเดากันดูนะ ผมคิดว่าทุกคนเดาไม่ถูกผมมุนอุยปุยครับตอนนี้ ว้ายอย่างเอาบัน โอ้ โอ้ ถ้ามันปากเหมือนจุกนมอย่าง ปากดีดูปากมัน แต่ผมจะพูดไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่หวกนะครับผมไม่ใช่หวก เดี๋ยวมีคนตอบหวก
เดี๋ยว หาก่อน
เตรียมตัวครับเตรียมตัวทุกคนจะเปิดที่ผมจะดู ไม่เห็น โอ้โหมีแมวน้ำ มีแมลงวันหนูกับแก้ฉลามว่านข้างคกโอ้ก่อนค่ำ
มาแล้ว
ได้หรือยังครบหรือยัง โอ้ ปวดหัวไหมเอ้ยที่ครับปวดหัวครับไปเห็นรูปเหรอ
พร้อมยัง
อ่ะพร้อมยังพี่ นะครับอันนี้เป็นหมวดสัตว์นะครับผมแต่ว่าผมจะเดาจะพูดคร่าวๆให้ว่ามันเป็นสัตว์ที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิด อ่ะ3 2 1จับ10วินาทีครับไปใกล้อีกไปใกล้อีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับผม
เย้
หมวดสัตว์หมวดสัตว์นะครับหมวดสัตว์
มีคนตอบถูกไหม
เฮ้ย
เอ้ย
เอามีคนตอบถูกมาด้วยนะครับเมื่อกี้แต่เดี๋ยวเราดูเรารอทีมงานเราก่อนว่า เขาตอบคนไหนที่ตอบถูกนะครับผม
ใครตอบว่าเป็นแมวเนี่ย
โอ้คือเป็ดปูอะ มึงจักเป็ดปูปะ
เป็นโฟยังไงเนี่ย
ยินดีกับ
บ้ามีคนตอบปลากัด
มันเหมือนหมดเลยไปเอาตรงอย่าไปโทษเขา เรามาดูกันครับผู้โชคดีของเรานะฮะคือคนไหน
อ๋อ ตาบอกเท่บอกว่าแย่ผมวะ
คือบางคนเขาก็ไม่ได้ตอบที่จะแบบจ้องจะเอารางวัลนะเขาจะตอบเอาฮา ยอมรับพี่ FC
ไดโนเสารัสเหรอวะ
เอาละเดนโซล่าก็มา
ไส้เดือนว้า กบงูเหยี่ยวม้าน้ำเฮ้ย เหมือนม้าน้ำเหรอ พญานาค ไส้เดือนโดนไฟช็อต โอ้ย
แต่เชื่อไหมว่าข้อต่อไปผมบอกว่าผมคิดว่าเขาเดาถูกแน่นอนแต่อยู่ที่ใครจะพิมพ์ก่อน
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวเรามาประกาศชื่อคนโชคดี ผู้โชคดีในคนที่สามในหมวดที่สามของเราครับผม
คนที่สาม เดี๋ยวให้ทีมงานเรา หาก่อนให้ทีมงานเราตรวจสอบก่อนว่า เป็นคนไหนนะครับผม เขาว่าไงบ้างไป
ปลาไหล
งูดินก็มี
พี่นุ๊กยังไม่เฉลยของพี่นุ๊กเลยเมื่อกี้
อะไร อ๋ออันแรกเหรอ
ว่าอะไรลำโพง
เมื่อกี้ลำโพงครับลำโพงลำโพง เมื่อกี้เป็นลำโพงนะครับ ลำโพง
โอ้ไปบอกเป็นขี้เกียจ
ปลาไหลพ่นไฟอยู่สิปลาไหลอยู่ใส่พ่นไฟเลยนี่ นะครับ 40,000นะยัง40,000นะยังคนฝากคนเข้าไปดูด้วยนะครับผม
อะไรอ่ะ ที่รักถึง40,000ละลดลงมาแล้ว
ที่แรก40,000ป่ะ มังกรพ่นไฟ
กิ้งก่าก้อนคำบินได้ป้าไปตอบเลย
มันจะไปนอนวัดแล้วครับก่อนครับมันหยาบมันจะไปนอนวัดแล้ว
ปลาร้า แม่ ตอนนี้น่าสงสารอยู่ตาแดง
ทำไม
มันไปเล่นอะไรไม่รู้สะบัดเข้าตา
บ้านแฟนคุณฉัตร
มา ยินดีด้วยกับผู้โชคดีพี่ปุยฝ้ายบ้านแฟนคุณฉัตร NP นี่อ่ะ
บ้านฝัดคุณแชน
เดี๋ยว
เอาไปเขาดู
โอ้เหม็นครับวะ ขอลดแสงหน้าจอหน่อยนะครับ ไม่หรอกคนนี้นะครับ นี่แล้วก็ชื่อคนนี้นะครับ นี่ ยินดีด้วยกับพี่ปุยฝ้ายนะครับ คำตอบคือมังกรนะครับมังกร
มังกรดิน
ไม่ใช่มังกรนะครับมังกรเฉยๆแล้วหมวดต่อไปหมวดที่สี่หมวดที่สี่หมวดรองสุดท้ายนะครับเป็นหมวดนักร้อง
นักร้องนะครับเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
เดี๋ยวจะให้คุณ ได้ครับ
คุณพูดรอ
นักร้องนะครับนักร้อง ก็ เป็นเดินทางมาหมวดถึงหมวดที่สี่แล้วนะครับเดี๋ยวคุณนุกธนดลจะเป็นคนวาดเองนะครับคนนี้ ก็ทวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับก็เป็นการเกมเป็นเกมการใบ้คำนะครับ ที่เราจะมาร่วมลุ้นทองคำมูลค่า1 บาทนะครับ ตั้งไหนคือ สบาย จินตลาพี่โตโน่ปายปายพี่ลำเพลิน พี่เอ้ย เฮ้ย มีคนตอบถูกแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ไหมไทยพี่ก้องห้วยไร่ยังวาดรูปไม่เสร็จนะครับรอก่อนยังวาดรูปไม่เสร็จเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอวาดรูปเสร็จก่อน รอนะครับรอก่อนนะครับ
ฉะนั้นหลังจากที่เห็นรูปแล้ว
จะนับหลังจากที่เห็นรูปแล้วนะครับทีมงานได้กระซิบบอกมาแล้วเมื่อกี้ โอ้ยตะคีเดียเข้าอ่ะ เอาโอเครูปวาดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนับถอยหลัง
ทำตอนหลังนะ
3 2 1 เริ่ม
นี่ครับ
โอเคเริ่มจับผู้โชคดีนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลาครับเอาแล้
อ้า ว ตอบว่าพี่สิงห์เนาะเราเป็นเจ้าของค่ายเราเป็นนักร้อง
ว ก็ยังใส่แว่นนะอยู่ตรงตา
ตอบไม่แก้วเหยียบได้ไหม
เอาแล้ว
เฮ้ยพอเห็นคนตอบถูกเยอะมากเลย
ใช่
นี่แหละครับทุกคนท่านให้ผมว่าเนี่ยมันง่ายไง
ไม่ character เขาง่ายกับ character เขาดูด้วยสิ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ถูกยังไม่ถูก
อย่าพูดสิ อย่าพูดสิ
มีคนตอบมาเยอะเลย
เยอะมากอันนี้คือ
อีลิกมีคนตอบว่าอีลิก
หนักใจเยอะ เอาตรงไหนดูว่าแต่ผมเหมือนอีลิก แต่ว่าอีลิกจะไม่ character ชัดขนาดนี้ character ที่ผมเขียนที่ผมวาด เป็นการหนักใจของทีมงานพวกเรานะครับผม เอ้าได้แล้วครับ
ได้รับรางวัลแล้วนะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เป็น
ไหนคุณ
น้อง
ฟัง
ฟังหรือแฟงฟังอยู่บ้าน FC บ้านสิงห์มิวสิกเต้าความสุขของฉัน
อ๋อ CNP TND FC ลูกปลาย
FC ลูกไป คนใต้นะครับคนนี้เอง
อ๋อจากคนใต้คนใต้คนใต้นะครับนี่ นะครับน้องฟางนะครับ ดีใจด้วยนะครับน้องฟาง
ฟัง
แต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่การันตี ว่าจะได้รางวัล 100% นะเพราะว่า